พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรากลับมาริมทางที่เดิมนะครับกับเรื่องราวของสตรีทฟู้ดครับวันนี้นะครับสองเมนูที่พลเตรียมมาให้เมนูแรกเป็นหมูสะเต๊ะครับทางบ้านเนี่ยเขียนขอมาทาง Facebook นะครับบอกอยากให้ทำหมูสะเต๊ะก็ทำให้แล้วนะครับส่วนอีกเมนูหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นอาหารริมทางที่ถูกดัดแปลงมาเป็นอาหารในรูปแบบของปาร์ตี้นะครับซึ่งเมนูนี้เนี่ยพี่บอยร้าน Spice I Am ที่ซิดนีย์เนี่ยนะครับส่งสูตรมาให้ครับง่ายน่ารักโก้เท่และก็อร่อยด้วยครับเอาละครับพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวมาทำหมูสะเต๊ะกันก่อนครับ พลพรรคนักปรุง เอาละครับสตรีทฟู้ดเมนูแรกในวันนี้นะครับพอดีมีแฟนๆทาง Facebook นะครับ add เข้ามาบอกว่าอยากให้พี่พลทำหมูสะเต๊ะนะครับอุ้ยโดนใจครับเพราะว่าพิธีกรก็ชอบด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเรามาทำหมูสะเต๊ะกันดีกว่านะครับก่อนอื่นจะมาทำน้ำหมักกันครับผมมีตะไคร้ครับแล้วก็สับๆนิดนึงนะครับสิบกรัมแล้วก็มีข่านะครับข่ากับตะไคร้เท่ากันเลยอย่างละสิบกรัมอันนี้เป็นลูกผักชีคั่วนะครับแล้วก็ไปป่นท่านผู้ชมสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับอันนี้เป็นยี่หร่านะครับใช้เท่ากันเลยครับลูกผักชีกับยี่หร่าเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเช่นกันนะครับเราก็มีขมิ้นขมิ้นนี่ใช้เยอะนิดหนึ่งสองช้อนชานะครับแล้วก็น้ำตาลครับน้ำตาลสองช้อนโต๊ะเกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับอย่างสุดท้ายเลยก็กะทิครับกะทิก็ใช้หนึ่งถ้วยครับเสร็จแล้วเราก็ไปปั่นครับคุณผู้ชมพอเราได้น้ำปั่นแล้วเรากรองออกนิดนึงครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราไม่กรองเนี่ยมันจะมีเศษพวกตะไคร้ข่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเวลาที่ติดติดหมูเยอะๆแล้วไปย่างบางทีมันไม่ไหม้แล้วมันเป็นจุดๆนะครับก็กรองครับกรองออกใช้ผ้าขาวบางกรองออกระวังเลอะเสื้อผ้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาหมักหมูกันนะครับหมักทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเราสไลด์หมูแล้วเป็นแบบแผ่นบางๆนะครับลักษณะนี้แล้วก็เทน้ำหมักลงไปเลย หมูผมใช้ที่อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมหรืออะไรเงี้ยนะครับท่านผู้ชมสามารถใช้ถึงสามขีดได้เลยนะฮะเพราะว่าตัวน้ำหมักค่อนข้างจะเยอะระหว่างหมักหมูนะครับเรามาทำน้ำอาจาดครับพลใช้น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสะอาดใสปลอดภัยมั่นใจครับอันนี้เลยนะครับห้าสิบกรัมครับคุณผู้ชมครับแล้วก็คือน้ำตาลเนี่ยเท่ากันน้ำตาลก็ห้าสิบกรัมด้วยเช่นกันที่เหลือก็จะเป็นเกลือหนึ่งช้อนชา แล้วเราก็ไปต้มก่อนเลยแค่ให้เขาละลายพอแล้วนะครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับเหตุผลที่พลทำก่อนเพราะว่าก่อนที่เราจะไปใส่กับผักใช่ไหมครับเราต้องพักให้เย็นด้วยอ่ะละครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันแล้วดีกว่าครับน้ำจิ้มของเราก็ไม่มีส่วนผสมอะไรมากมายก่อนอื่นพลก็ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับสามสิบกรัมหรือว่าสองช้อนโต๊ะนั่นเอง ผัดพริกแกงให้หอมครับซึ่งพริกแกงในวันนี้ที่ใช้นะครับเป็นพริกแกงคั่วครับ พริกแกงคั่วนะครับพลใช้ทั้งหมดสี่สิบกรัมนะครับเดี๋ยวพลเปิดเตาอบไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ปิ้งขนมปังครับพลก็ใส่กะทิลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บห้าสิบกรัมนะครับน้ำมะขามเปียกนะครับสี่สิบกรัมนะครับใส่ลงไปเลยนะครับอ่าแล้วหลักคนให้เขาละลายนะครับ ปรุงรสอีกนะครับ ลูกผักชีคั่วนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชายี่หร่านะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเท่ากัน เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับเราเลยใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ท่านผู้ชมต้องชิมด้วยนะครับเพราะว่าพริกแกงแต่ละที่รสเขาก็ไม่เท่ากันใช่ไหมฮะหรือว่าบางคนน้ำมะขามเปียกเนี่ยก็เวลาที่ไปบีบก็ใช้น้ำเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับเดี๋ยวออกมาไม่เท่ากันนะฮะที่เดี๋ยวจะทำให้ซอสเขาเข้มขึ้นนะครับผมก็มีถั่วป่นนะฮะแล้วก็หอมแดงเจียวถั่วลิสงคั่วป่นเนี่ยเราก็ใช้ทั้งหมดยี่สิบห้ากรัมหอมแดงเจียวอีกประมาณยี่สิบกรัมนะครับหอมแดงเจียวนี่เจียวไว้แล้วนะครับ อาจจะสับเขานิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าผมปิดไฟแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปทั้งหมดเลยใส่ถั่วลงไปครับคนให้เข้ากันฮะ เรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มสเต๊กของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวผมก็พักไว้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไขมันเขาก็จะขึ้นมานะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม เอาน้องหมูของเราเสียบไม้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปย่างกันแล้ว เอาเสร็จแล้วก็ย่างเลยครับคุณผู้ชม บางคนอยากให้หมูนุ่มๆจะทากะทิเพิ่มก็ได้นะครับแต่อันนี้พอดีน้ำหมักของพลกะทิค่อนข้างจะเยอะมากถ้าเปรียบเทียบกับน้ำหมักของของสูตรทั่วๆไปนะครับโอเคครับระหว่างที่เราคอยหมูนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราเอาขนมปังเข้าไปปิ้งด้วยดีกว่านะครับขนมปังวันนี้ที่พลใช้เนี่ยเวลาเราทำเองที่บ้านเราเลือกของดีๆได้ใช่ไหมครับวันนี้เป็นขนมปังโฮลวีตชนิดเนื้อละเอียดนะครับอุ้ยเขามีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยครับแคลเซียมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง โฟเลตไนอาซินเหล็ก เรียกว่าเยอะทีเดียวนะครับเอาละครับ สองสาม แผ่นเลยก็ได้นะครับถ้าเผื่อท่านผู้ชมมีเครื่องปิ้งขนมปังเข้าเครื่องปิ้งขนมปังก็เร็วนะครับขอโยนเข้าเตาอบแล้วกัน ปกติแล้วครับหมูสะเต๊ะนะครับสีเขาจะเข้มกว่านี้แต่ในสูตรของผมเนี่ยครับ ผมจะลดตัวขมิ้นลงไปประมาณครึ่งหนึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบสีเข้มๆก็จะเพิ่มขึ้นมาได้นะครับแต่บางทีผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นขมิ้นมันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะแต่บางทีถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแรงไปเราก็สามารถลดได้เหมือนกันขนมปังได้แล้วนะครับท่านผู้ชมคนเปิดไฟแรงสุดเลยก็ประมาณแค่นาทีเดียวก็สีสวยแล้วครับ อ่าแล้วครับใกล้ได้แล้วครับ อ่าบางไม้ได้แล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเรามาจัดจานกันแล้วครับขนมปังของเราก็เรียบร้อยนะครับ หั่นขนมปังเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะครับอ่าน้ำอาจาดนะครับ น้ำอาจาดนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยากจะใส่ผักอย่างอื่นลงไปด้วยก็ได้บางคนเขาก็ชอบใส่แครอทใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ เอาละครับ น้ำอาจาดของผมเย็นแล้วเราก็ใส่ลงไป ขนมปังนะครับ แล้วก็หมูสะเต๊ะของเราครับ เอาละครับ เมนูอร่อยอร่อยรับรองนะครับว่าถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับหมูสะเต๊ะกับสตรีทฟู้ดเมนูแรกนะครับเมนูต่อไปจะเป็นอะไรรับรองว่าท่านผู้ชมชอบแน่ๆครับเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันครับ
พลพรรคนักปรุง
สตรีทฟู้ดอีกเมนูหนึ่งนะครับง่ายๆแล้วครับผมดัดแปลงจากอาหารริมทางเรียกว่ามาเป็นอาหารปาร์ตี้ได้ง่ายๆเลยนะครับพล่าหอยเชลล์ครับแต่พล่าหอยเชลล์ของผมเนี่ยผมจะใส่บนแครกเกอร์นะครับให้เหมาะกับงานปาร์ตี้กินเป็นคำๆนะครับมาดูส่วนประกอบเลยดีกว่าส่วนประกอบแรกเรามีหอยเชลล์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาหอยเชลล์เนี่ยไปย่างอ่อนๆบนกระทะก็ได้นะครับท่านผู้ชมอ่าเราก็ใช้ไฟปานกลางนะครับ อย่าใช้อ่อนมากนะครับเนื่องจากหอยเชลล์เขาสุกเร็วใช่ไหมครับเราใช้ไฟกลางๆเลยแล้วเราก็จี่สองด้านนะครับแต่อย่าใช้เวลาเยอะเอาละครับผมใส่น้ำมันรำข้าวลงในกระทะนะครับซึ่งกระทะใบนี้เป็นกระทะนอนสติ๊กที่เคลือบผิวลื่นสี่ชั้นนะครับท่านผู้ชมเสริมความแข็งแกร่งด้วย Marble Coating แล้วก็เซรามิกอลลอยครับทำให้ช่วยเพิ่มความทนทานในเรื่องการขัดสีและขีดข่วนได้อย่างดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาหอยเชลล์นะครับลงไปเร็วๆนะครับ หอยเชลล์เขาสุกเร็วนะครับท่านผู้ชมอย่าสุกมากเกินไปนะครับสุกมากเกินไปเขาจะกระด้างนะครับ พอแล้วครับท่านผู้ชมแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ เอาละปิดไฟครับ พลใช้ไฟแรงเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไปใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยหอยเชลล์จะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้างในจะไม่ชุ่มฉ่ำจะแห้งนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบส่วนอื่นก่อนดีกว่านะครับน้ำของพล่าครับแล้วก็มีอันนี้ฮะน้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะเราไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในน้ำพริกเผาเขาก็มีส่วนผสมของหวานๆอยู่แล้วนะครับเราเน้นเปรี้ยวนะฮะสาเหตุก็คือว่าเราทำกับของทะเลใช่ไหมครับเปรี้ยวๆก็เข้ากันได้ดีด้วยใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับน้ำมะนาวผมคั้นสดเลย หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เพิ่มเสน่ห์นะครับข่าครับเราขูดข่าลงไปสดๆเลยนะครับประมาณสิบห้ากรัมครับ ตัวข่านี่เขาก็จะช่วยดับกลิ่นคาวด้วยนะครับบางทีพอเราทำอาหารจานอะไรที่เป็นกุ้งเป็นเป็นทะเลอย่างเงี้ยนะฮะข่าก็จะเข้ากันได้ดี อืมอร่อยแล้วครับ รสก็จะหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็เค็มๆนะครับที่เหลือนะครับเราปรุงรสด้วยใบมะกรูดลงไปในน้ำยำของเราครับ ตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งผักชีฝรั่งเราซอยสดเลยก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซอยไว้ก่อนมันจะดำนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่หอยเชลล์ของเราลงไปครับหอยเชลล์ของเรานี่เราควรพักให้เย็นก่อนนะคะเย็นแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จัดลงจานสวยๆครับ แต่สิ่งที่เมื่อกี้พลบอกแล้วนะครับ ว่าเราเปลี่ยนจากสตรีทฟู้ดเนี่ยมาเป็นค็อกเทลเท่ๆนะครับ โดยการที่เราวางบนแครกเกอร์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับว่าแครกเกอร์เนี่ยนอกจากว่าเราจะทานเฉยๆกับน้ำชาหรืออะไรเงี้ยนะครับ เรายังเอามาประกอบอาหารได้ด้วยเช่นกันครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเราก็ จับเจ้าพล่าหอยเชลล์นะครับไว้บนแครกเกอร์อย่างนี้ครับ แล้วก็แต่งด้วยพริกชี้ฟ้าซอยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับพล่าหอยเชลล์เมนูสุดท้ายของสตรีทฟู้ดแล้วนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับสูตรทุกสูตรที่ผ่านมารวมถึงสูตรในวันนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถแวะเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม นะครับและวันนี้เรื่องราวของสตรีทฟู้ดก็จบลงแล้วครับสัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆอยู่อีกนะครับจะเป็นเรื่องราวของอะไรวันนี้สวัสดีครับ